สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ วันนี้จะเป็นวันที่ 2 นะครับสำหรับการแข่งสัปดาห์ All Star NBA ซึ่งก็จะเป็นการเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ เป็น Skill Challenge ก่อน ตามมาด้วยยิง 3 แต้มและปิดท้ายด้วย Slam Dunk ในการแข่ง Skill Challenge เนี่ยสเปอร์นะครับซึ่งมีวิกเตอร์เวนบันยาม่ากับคริสพอลเป็นเต็ง1นะครับ เต็ง 2 ก็คือทีมของคาวาเลียซึ่งมีโดนมิเชลกับเอเวนโมบรีส่วนเต็ง3เนี่ยปีนี้บรอยเออร์ไม่ได้เอาทางสเตฟานเคอรีมา ไปเอาเด็กอย่างโมเสสมูดี้มาสู้กับอามาประกบกับเดมอนกรีน ผมมองว่ารายการนี้แน่นอนว่าคริสพอลกับวิกเตอร์เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งมีโอกาสก็จริง แต่ผมเอียงไปทางเดนมิเชลนะ ถ้าวัดกันในเรื่องความแม่นสุดแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้มิเชลเองก็ถือว่าไม่ธรรมดา ก็เลยชอบเขานะครับสำหรับเต็ง2คลีฟแลนด์คาเวีย ส่วนในรายการยิง 3 แต้มนะครับ เดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยเป็นเต็งแล้วก็เป็นแชมป์เก่ามาตลอด 2 ปีหลังสุด ตอนนี้ราคาของเขาเนี่ยยังเหนือกว่าเดริสการ์แลนด์นะครับผู้ท้าชิงอยู่นิดหน่อย แล้วก็จะตามมาด้วยนอร์แมนพาวแล้วก็จะมีอย่างบัดดี้ฮิลมีไทเลอร์ฮีโร่นะครับ มีอย่างเจเลนบรันสัน มีอย่างแคมจอห์นสัน แล้วก็ตัวเคทคันนิงแฮมซึ่งเป็นเต็งบ๊วย ระบบการแข่งเนี่ยก็เหมือนกับที่ทุกคนได้ดูกันมาตลอดนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีเวลา 70 วินาทีในการชูตทั้งหมด 27 ลูก มันจะมี money ball แล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกให้วางตรงส่วนไหนด้วย ตรงนี้มันจะมีแต้มคูณ 2 แล้วก็ใครที่ได้ 3 อันดับแรกนะครับ ก็จะได้เข้ารอบต่อไป แล้วก็ในรอบชิงชนะเลิศ คนที่ทำแต้มสูงสุดก็จะเป็นแชมป์สำหรับการยิง 3 แต้ม ผมมองว่าแน่นอนว่าเดเมียนลิลลาร์ดนั้น ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แล้วก็เป็นแชมป์ทั้งสองหน แต่ว่า 3 แต้มมันว่ากันที่วันต่อวันเหมือนกันนะ ผมก็เลยเอียงไปทางที่นอร์แมนพาวเพราะว่านอร์แมนพาวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับพวกตัวชูตคนอื่นๆที่มาแข่ง พวกนี้จะ create shot ได้ แต่ว่านอร์แมนพาวเป็นพวกแนว catch and shoot ซึ่งพอเป็น catch and shoot เนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกับการที่ ชูตในแบบที่เป็น rack นะครับที่วางตามตำแหน่ง แล้วก็ปีนี้เขาเองก็แม่นใช้ได้เลยแหละ ลงตั้ง 42%เอียงไปทางนอร์แมนพาวว่ามีโอกาสเป็นแชมป์ในการยิง 3 แต้มนะครับ ส่วนแข่ง Slam Dunk Slam Dunk เนี่ยเหมือนกับ 3 แต้มตรงที่ว่าแชมป์เก่า 2 ปีหลังเนี่ยเป็นหน้าเดิมแม็กซ์แมคคลังนะครับ ซึ่งในนามของเขานี่ก็คืออยู่กับ Orlando Magic ตอนนี้เป็นเต็งจ๋าแบบสุดสุดขีดเลยนะครับลบ 2,000 น่ะ เต็ง2แอนดรูว์แจ็กสันจากมิลวอกกี้บัคนะครับ คู่กับสเตฟานคาสเซลซึ่งเพิ่งจะเป็น MVP ในรายการ Rising Star Challenge แล้วเต็งเต็งห่างๆมานิดนึงคือมาทัสบูเซลิส บางคนเนี่ยบอกว่าบูเซลิสเองมีลุ้นด้วยซ้ำไป แต่ผมมองว่าการแข่งสแลมดังเนี่ย ถ้าคนตัวสูงเนี่ยมันอาจจะ dunk ไม่ได้สวยเท่ากับหุ่นแบบแมคคลังเนี่ยกำลังดีเลย หรือว่าแม้กระทั่งคาสเซลหรือแจ็คสันเอง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแม็กคลังมีโอกาสป้องกันตำแหน่งเป็น 3 ปีติดนะครับ กรรมการหุ่นเนี่ยก็จะมีไบรอนเดวิส เควินการ์เน็ต เทรซี่แมคเกรดี้ แล้วก็เจสันริชาร์ดสันนะครับ แล้วก็กรรมการคนที่ 5 คือบรรดาแฟนๆที่ลงทะเบียนเอาไว้ แล้วก็ช่วยกันโหวตเข้าไปว่าอยากจะให้ใครที่จะเป็นแชมป์สแลมดังสรุปแล้วเนี่ยรายการนี้ซึ่งมันคาดเดายากมากๆนะ ก็จะชอบทางแคาวเลียในรายการแข่ง Skill Challenge แล้วก็ในการแข่งยิง 3 แต้ม ก็เอียงไปทางโนแมนพาวนะครับของทางคลิปเปอร์ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าแม่นใช้ได้ แล้วก็แม็กซ์แมคคลังน่าจะป้องกันตำแหน่งในการแข่งของสแลมดังก็มาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 นะครับ